จังใดคลิปนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่กูสู่คนนะครับผมมื้อนี้ก็มีรถโรตีเข้ามาขายอีกแล้วเด้อพี่น้อง ก็เลยได้คลิปคอนเทนต์หนึ่งคลิปนะครับผม นี่พี่น้อง จากคลิปที่แล้วที่ผมเคยบอกว่าเพิ่นเป็นบัง ต่อแท้ๆเพิ่นเป็นคนอีสานเด้อพี่น้อง แต่ก็บ่ได้ถามเพิ่นดอกครับผม ว่าเพิ่นอยู่จังหวัดใดพี่น้อง ว่าเพิ่นเป็นบังเสยพุ่นแล้ว แต่แท้ๆมันเพิ่นเป็นคนอีสานเว้าลาวถ่องๆอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นโรตีของเรานะครับผม สั่งไปทั้งเบิด 10 แผ่นอีหลีอีหลอยละพี่น้อง ใส่เนยลงไปแล้วนะครับ เพิ่มสีสันให้โรตีมันสีเหลืองน่ากินนะครับผม นี่แล้วก็พับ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 ไป สั่งบ่ฮอนนิ้วเนาะเจ้าเนาะ นี่นะครับผม โรตีของเราก็เรียงอยู่บนขอบกระทะนะครับผม ใส่ไปเลยพี่น้อง ส่วนทางนี้ก็เป็นเครื่องที่เขาเอามาใส่นะครับผม ห่าลางเทื่อก็ใส่ไข่ อันนี้ปกติอยู่พี่น้อง แต่ห่าลางเทื่อเพิ่นใส่ฮอดผงโอวัลตินพุ้นเด้พี่น้อง ห่าลางเทื่อเพิ่นก็ใส่ฮอดกล้วยหอม ห่าลางเทื่อเพิ่นก็ใส่พริกเผาหมูหยองพุ้นเด้พี่น้อง โรตีร้านนี้ไม่ธรรมดานะครับผม ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มห่อแล้วนะครับผม ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็ใส่นมลงไป เพิ่มความอ้วนให้กับตัวเองนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มพับแล้วนะครับ สั่งไปทั้งเบิด 10 แผ่นนะครับผม แต่เพิ่นก็เอาออกมาเรียงเรียงเรียงห่อให้ประมาณนี้นะครับผม เพราะว่ารถเพิ่นคันน้อยพี่น้อง เพิ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาขายเนาะครับผม มื้อนี้เพิ่นก็เข้ามาขายอีกรอบนะครับผม เพิ่นก็เว้นว่างไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยล่ะครับผม เพิ่นก็จั่งเข้ามาขายนะครับผม นี่นะครับผม โรตีของเรานะครับผม ผมก็อยากฮู้คือกันนะครับผม ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดโรตีมันจั่งเป็นแผ่นให้เนาะพี่น้องเอ้ย ผมก็เคยเฮ็ดอยู่เด้ เฮ็ดแป้งโรตี แล้วก็เอามาทอดเนี่ย แต่ว่ามันก็บ่เป็นแผ่นพี่น้อง มันเป็นก้อนโคโลเคเลอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> สำหรับที่ผู้ใดอยากกินโรตีร้านนี้ เขาก็อยู่ในแปดริ้วนี่ล่ะพี่น้อง ผู้ใดนำหาเพิ่นก็นำหากะซื้อกันได้เด้อครับผม แต่ว่าก็ตามตัวยากอยู่นะครับผม นี่ใส่นมลงไปอีกแล้วนะครับผม อีกหนึ่งชุดนะครับผม อันนี้สามแผ่นนะครับผม ไปแล้วสี่แผ่นนะครับผม สี่ ห้า หก เจ็ด รวมทั้งหมดตอนนี้เป็นเจ็ดแผ่นนะครับผม พับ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 ไปเลยนะครับ เพิ่มความอ้วนให้ตัวเองนะครับ กินทั้งแป้ง กินทั้งนม กินทั้งน้ำตาล